อาการภูมิแพ้เป็นโรคหอบ คนคิดว่าโรคไข้ไข้เจ็บหรืออาการเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่หายขาดและก็ไม่มีทางที่จะรักษาได้แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีประสบการณ์ของแขกรับเชิญของเรานะครับที่จะมาเล่าถึงสิ่งที่จะทําให้เธอมีความรู้สึกที่ดีขึ้นสามารถใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพได้กับคุณธนั t h ชาัยวงวัน์ครับหรือว่าคุณบีครับสวรรัส,สดีครับสวัสดีค่ะคือคือเริ่มต้นเนี่ยตัวเองบ,บีเริ่มต้นจากการเป็นหอบหืดก่อน,นเป็นหอบหืดอันนี้เป็นตั้งแต่เด็กค่ะแล้วก็จากนั้นเนี่ยบีก็คือทานยา มาตลอดอพอทานยาไปสักระยะหนึ่งรู้สึกลำไส้ท้องเริ่มปั่นป่วนค่ะแล้วก็พอเริ่มโตมาค,คือใช้การอาอกกำลังกายช่วยนะคะคการหอบอ,อาการหอบหืนก็ดีขึ้นแต่ว่าพอเริ่มทำงานก็มีอาการเริ่มปวดตามกล้ามเนื้อปวดหลังปวดข้อ,ข,อ,ข,อข้อต่อสะโพกค,ะคะ่ะแล้วก็เลยไปพบแพทย์ หลายสาขามากทั้งทั้งคุณหมอ,อแผนปัจจุบันบแพทย์ทางเลือกฝังเข็มจัดกระดูกนวดนวดทานยา uh huh. ทุกอย่างทุกศาสตร์ว<ะ>่าง<ะ>ันทุกศาสตร์ที่เขามีกันทำทุกอาทิตย์ทุกวันค่ะไม่ก็อาการไม่ได้ดีขึ้นเลยแล้วมาเริ่มรู้จักกับบ,บิมได้ยังไงครับคือคือ ส่วนตัวบีคืออาชีพของบีบเป็นสปาคอนซัลท์จริงๆอยู่อูด้านสุขภาพโดยตรค่ะแต่เหมือนหมองงูค่ะตายเพราะงูก็เป็นลูกน้องของเราเองเขาแนะนำตอนแรกเขาเริ่มต้นจะแนะนําเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องลดน้ําหนักเพื่อจะไปใช้ในสปาแต่ว่าตอนแรกก็ดูเฉยๆค่ะแต่พอได้ศึกษาอ่านรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการบีมก็เลยสงสัยว่าคืออะไรแล้วก็เช็คข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ก็เอาเป็นว่าขอลองดูคือคือคือเหมือนกับว่าเราไม่มีอะไรจะเสียไงฮะ,อะตอนนั้นมันน่าจะหมดหมดหนทางแล้วนะฮะพอพอศึกษาก็อลองใช้คือคือช่วงแรกเนี่ยตื่นเต้นค่ะว่าว่าคือตื่นเต้นว่ามีหลายตัวมากอยากใช้ทุกตัวเลย <laughs> คือเหมือนกับว่าทําอะไรก็ได้ให้แบบดีขึ้น uh huh. ให้ดีขึ้นแต่ว่าก็ทําใจอีกนะคะว่าเอาหนาค,คิดซะว่าคงได้กินขนม ชนิดหนึ่งค่งะสุดท้ายก็ลองลองทานอ,อ,อาทิตย์แรกเนี่ยยังเฉยเฉยยังเฉยเฉยแต่ว่าพอมาจับสังเกตตัวเองอีกทีหนึง่งอาการปวดข้อที่แบบเราจะปวดตลอดเวลาปวดตอนไหนฮะปวดกลางคืนช่วงกลางคืนช่วงกลางคืนแต่ว่ากลางวันบางครั้งจะมีความรู้สึกแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ไปโฟกัสกับมันน,น,นั่งเฉยเฉยหรือว่าเดินหรือตอนลุกขึ้นยืนหรือส่วนใหญ่จะเป็นเวลาที่นั่งแล้วก็นอน จะมีอาการตรง<อ>ตรงปวดตรงช่วงข้อของสะโพกเนี่ยค่ะ,คะคปวดเยอะมากนะคะล้วก็จะทานยากแก้ปวดเหมือนเดิม,มค่ะ a m a z i n g ค่ะคือเรารู้สึกเซอร์ไพรส์กับอาการเรามากว่าเราเอ๊ะสิ่งที่เคยจากที่นอนอมไม่หลับนะคะหลับสนิทแบบฝันดีด้วยค่ะ <laughs> ทุกทีนี่นี่หลับแบบ หลับไม่ได้เลยนะคะ,ะเรื่องของอาการปวดศรีรษะหายไปเลยหายปวดศรีรษะค่ะซึ่งทุกทีจะต้องปวดทุกวันค่ะเหมือนเป็นเพื่อนมา,มาคอยทักทุกวันแต่ว่าตอนนี้ก็คือหายไปเลยหายปวดศรีรษะค่ะแล้วก็อ,อย่างช่วงอากาศเปลี่ยนเปลี่ยนนะคะครเราจะรู้สึกแน่นหน้าอกเพราะเป็นภูมิแพ้ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าคือคือช่วงหลังนอกจากการเป็นภูมิแพ้เกี่ยวกับเรื่องระบบการหายใจนะคะเริ่มเป็นภูมิแพ้ทางผิวด้วยคือถ้าเกิดเจอ เจอฝุ่นหรือรอะไรที่พี่ผิดปกติหรือว่าแม้กระทั่งในสปาเองที่ผ้าที่บางทีเราเพวกน้ำยาสน้ำยาซักผ้าก็ตัวจะขึ้นเป็นแผนที่เลยค่ะแต่พ่อบอกว่าฉันไม่เชื่อหรอก,ฉ,อรอกฉันไม่เชื่อหรอกว่ามันมันจะดีหรือไม่ดีแต่แต่ว่าบีบอกว่าไม่เชื่อไม่เป็นไรเอาอย่างนี้สิคุณพ่อลองพิสูจน์บียกให้หนึ่งกระปุกบีก็เอาตัวสำหรับเบาหวานมาให้คุณพ่อ ก็คือทานไปให้ทานแบบคือคนยังไม่รับมานะคะคก็คือให้แค่แค่หนึ่งแคปซูลก็คือถือว่ายังยังน้อยใช่ไหมคะก็เสร็จแล้วก็พอผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็เริ่มบอกว่าสองแคปซูลแล้วกันคุณพ่อเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อจะไม่เชื่อว่าว่ายังไงอย่างน้อยๆเรามาลองพิสูจน์ด้วยกันไหมเพราะว่าเพราะว่าบีลองแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นกับบีเขาก็เห็นฉะนั้นลองลองเราลองมาดูว่าจะจริงอย่างที่เขาโฆษณาไว้ไหมบีก็ใช้คําพูดแบบนี้นะคะคแกก็ทานไปก็ยังทานอยู่อะค่ะคือสิ่งที่เราพูดวันนี้หลายหลายคนที่เข้ามาครั้งแรกไม่จะจริงอะเอน,นี่ยอืมนะมันดูวันนี้ตั้งกี่โรคอะนะครับแล้วก็ไอ้แคปซูลบิมพวกไอ้บีไเนี่ยนะฮะคบแปลว่าอะไรก็ไม่รู้บาลานซ์สิ่มูลแค่นั้นปรับปรุงคุนมบสมดุลแค่นั้นอนะ แล้วมันดูแลได้หมดเลยเลยครับนะครับผมก็ขึ้นต้นตอนผลบางยายนะฮะถ้าเราสามารถปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลเราจะได้มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพจะเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพที่คณะนักวิจัยออปริเชนบิมได้พูดมาแล้วกว่าสองปีแล้วผมก็เชื่อว่ากระแสนี้จะมากขึ้นมากขึ้นดังขึ้นดังขึ้นแล้วเราก็จะมีคนที่มารับผลของออปเปอเรชันบิม ว่ามันดีมากน้อยแค่ไหนรับรองมากขึ้นมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็อยากจะบอกว่าบิมเนี่ยก็เป็นเพียงปิเัณันเสริมอาหารนะฮะที่เราคัดมาแล้วก็ทบโดยกระบวนการวิทยาศาสตร์สากลเราก็ทําให้ให้มันเสริมประสิทธิภาพกันในลักษณะที่สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับมันจะใช้ได,ดไ้ดีไม่ดีไม่ใช่อยู่ที่ประสิทธิภาพออปเปอเรชันบินมันอยู่ที่ตัวผู้บริโภคเองนะครับ ประสิทธิภาพโอเปอเรชันในการรักษาโรคทั้งหลายไม่มีโอเปอเรชันบีมทําหน้าที่เพียงไปทําให้ผู้บริโภคเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่สมดุลขึ้นแล้วตัวเองก็รักษาโรคต่างๆเ,งเหล่านั้นด้วยตัวเองครับเป็นอะโรคหอบหืดนะคะคตั้งแต่เด็กเลยเริ่มต้นนะคะจะการเป็นหอบหืดอาการเป็นยังไงบ้าง ก็คือ,เ,อ,อเวลามีอากาศเปลี่ยนก็คือจะแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกะคะ่ะร้อนก็เป็นร้อนก็เป็นอากาศเย็นมากไม่เป็นแต่ว่าถ้ามีอาการอ,อากาศอากาศเปลี่ยนกระทันหันนะคะก็คือจะเ,เป็นเจ็ตจะตกใช่ค่ะเป็นยังไงบ้างก็คือคือเหมือนเราวิ่งขึ้นตึกสูงๆค่ะเร็วๆอ่ะค่ะก็หายใจไม่ทันแล้วก็หอบเลยอ่ะค่ะใช่ค่ะหายใจไม่ได้คือถึงขนาดว่า อนอนนอนไม่ได้ค่ะคือต้องนั่งแล้วก่อนหน้านี้หนูดูแลตัวเองอยังไงก่อนหน้านี้คือเป็นตั้งแต่ช่วงเด็กๆอะค่ะจันตั้งแต่เด็กอะหนูดูแลตัวเองยังไงตั้งแต่เด็กมาจนโตก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดูแลอะไรมาก่ะคือคือ,คอเป็นเด็กที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพบ่อยอยู่แล้วค่ะชีวิตก็เลยจะเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากอะค่ะก็ดูแลด้วยการเข้าหาหมอ ใช่ค่ะทานยาประจําไหมทานยาประจำมาค่ะตลอดค่ะแล้วก็จะต้องมีออกซิเจนอยู่ที่บ้านด้วยโอ้คุณแรงขนาดนั้นเลยหรอค่ะเพราะว่าบางครั้งก็คือจะจะมีอาการเกิดขึ้นกระทันหันนะคะคือบางทีเป็นตอนดึกๆนะคะจ์ต้องฉีดพ่นยาต้องใช้ยาพ่นด้วยอะค่ะแล้วก็ใช้ยาขยายหลอดลมอันนี้เป็นยาพกติดตัวเลยขาดไม่ได้ค่ะเรื่ที่โรงเรียนรู้ แล้วทีนี้อาการนี้มันลามไปเป็นโรคภัยไค้เจ็บอื่นๆเข้ามาในตัวคือหลังจากนั้นเนี่ยคือเรารักษาด้วยการจาก,จากเ,รเรื่องของหอบหืดภูมิแพ้ใช่ไหมคะพอเริ่มโตขึ้นคือเราใช้ยามาตลอดนะคะก็เริ่มมีปัญหาโรคกระเพาะตามมา<อ>เพราะว่าใช้ยาเยอะไงคะ,ะก็คือจะมีอาการปวดกระเพาะแล้วก็พอปวดกระเพาะเสร็จเนี่ยอพอเริ่มมีอากาศอากาศ,อากาศเปลี่ยนก็จะเริ่มปวดศีรษะ ปวดศีรษะแล้วก็เราก็จะใช้ยาไปเรื่อยๆค่ะก็คือจะใช้พารา,าที่จะใช้ตลอดเวลาค่ะขาดไม่ได้ก็ให้ทานพาราไปใช่ค่ะ uh huh. แล้วก็พอเหมือนพอเราเข้าเริ่มเข้าสู่อีกช่วงหนึ่งคือวัยทำงานก็จะมีอาการเพิ่มมาก็คือเป็นเป็นเรื่องของอาการปวดปวดอะไรคะปวดเริ่มจากการปวดหลังก่อนค่ะพ uh huh. อปวดหลังเสร็จก็เริ่มมาเป็นที่ปวดตรงข้อต่อสะโพกค,ค่ะจ uh huh. ้ะคือทุกครั้งที่เดินมันจะมันจะปวดแล้วมีเสียงเหมือน มือนแบบใช่ใช่ค่ะซึ่งซึ่งโดยปกติคนอื่นค่ะจะเป็นที่เข่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะไปหาคุณหมอเหมือนกันทุกครั้งที่ไปก็ยังต้องไปแผนกแบบอายุรกรรมซึ่งส่วนใหญ่จะมีแต่ผู้สูงวัยอะค่ะเราก็จะไปนั่งนั่งทำเป็นรอไปก็พอไปถึงไปตรวจก็ไม่พบสาเหตุนะคะไม่มีที่มาที่ไปไม่ได้ดูไม่ได้ไม<ช>่เกิดแล้วมันเป็นบ่อยนะเป็นตลอดเวลาค่ะโอ๊ยตายแล้ว 24ชั่วโมงทั้งทั้งเรื่องของการปวดศีรษะนะคะแล้วก็เรื่องของอาการปวดข้อต่อกระเพาะเนี่ยเป็นทุกครั้งที่เหมือนเหมือนเราต้องเลือกนะคะว่าสมมติว่าเราเราปวดเป็นกระเพาะเรากับกับอาการปวดกระดูกเราจะเลือกว่าอันไหนจะหายดีคือคือถ้าทานยาเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดกระดูกอ๋อมันก็จะไปมันก็จะแสบกระเพาะอย่างแรงนะคะค่ะแต่ว่าทักษาเกี่ยวกับ เพราะยาพวกนั้นเราก็ต้องหยุดใช้อ่ะค่ะเพราะฉะนั้นการปวดก็จะยังอยู่จะยังอยู่มีหอบพื้นอยู่ด้วยใช่ค่ะทุกครั้งที่พอมีอากาศเปลี่ยนก็จะมีจะมีมีโรคมีอาการเหนื่อยหอบนะคะจนโตนี่ก็ยังเป็นอโตนี่ยังซาซาไปบ้างอ่ะค่ะดีขึ้นเพราะว่าออกไปบ้างายจะปวดนั่นกลับเข้ามาใหม่ใช่ค่ะเยอะขึ้นด้วยอ่ะค่ะค่ะมีปัญหาในการดำเนินชีวิตไหมมากค่ะ มากทุกๆกิจกรรมของเราคือคือตามเราไปตลอดนะคะมันมันสร้างความลําบากยังไงเช่นเวลาไปทํางานคืออ่าเอาเอาเป็นว่าอย่างเช่นเวลาไปทํางานถ้าเราต้องเดินทางคือคืออย่างอาชีพเบียมันจะต้องมีการเดินทางไปต่างประเทศบ้างการนั่งเครื่องบินนี่เป็นฝันร้ายของเบียค่ะเพราะว่าเราจะทรมานกับการคือคือคือนอนไม่ได้อะค่ะคนธรรมดาไม่เจ็บไม่ปวดนั่งยัง บิดไปบิดมาเจ็บขากบเจ็บขาปวดขาปวดแข้งปวดน่องมันไปตลอดเวลาเพราะาถึงที่ถึงอะไรใช่อันนี้แบบคือคนอื่นเขาหลับได้เราหลับไม่ได้อะค่ะเพราะว่าจะปวดตลอดต้องอดนอนไปจนถึงใช่ค่ะแล้วพอสุดท้ายเราก็ปวดหัวต่อค่ะอะไรทั้งหมดเนี่ยหนูก็ต้องหาหมอประจำกินยาประจำค่ะโอ้ยถามจริงๆค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอยู่กับยาก็งควณแม่ประมาณเท่าไหร่ ต่อเดือนแล้วประมาณเกือบสองหมบาทนะคะโอ้ค่ายา20,000บาทต้องมีเงินเดือนตกแสนเลยนะถึงจะสามารถอยู่ได้เนี่ยไหนจะต้องผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรก็ว่าไปอีกนะค่ะโอ้โหเสียดายไหมก็เสียดายค่ะเพราะรายได้ส่วนใหญ่ก็คือต้องมารักษาตัวเองอะค่ะเห็นไหมชีวิตดันทอดอาอาล่ะชนิดดูในที่สุดปัจจุบันเนี่ยนอยู่ในสภาพที่อาการดีขึ้นค่ะ ลองเล่าเหตุการณ์ที่ทําให้หนูมาถึงจุดนี้ได้สิครับก็คือมีอยู่ช่วงหนึ่งคือคือคือเราก็ดําเนินชีวิตในการของอาการเจ็บปวดของเรามาใช่ไหมคะแล้วก็ช่วงหนึ่งก็มีคนแนะนําให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะตอนแรกตอนแรกเราก็ไม่ได้เชื่ออะไรเพราะว่าส่วนหนึ่งคือที่บ้านเป็นครอบครัวคุณหมอเราก็ก็เราก็ใช้ยาทางวิทยาศาสตร์มาตลอดอยู่แล้วเราก็เชื่อมั่น ถึงแม้ว่าจะไม่หายแต่ก็ไม่มีไม่มีมมที่พึ่งแล้วไงคะก็ก็เลยลองก็ไหนๆก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะก่อนก่อนที่นูจะลองเนี่ยพ่อซึ่เป็นหมอแม่ที่เป็นหมอเนี่ยไม่ดูถูกหรอพอสมควรทุกวันนี้เี่เวลาพี่พูดถึงอาหารเสริมประเภทไหนก็ตามหมออันนี้มันเป็นเรื่องจิตวิทยาจริงๆมันม,มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยจะเจอเยอะคือไม่เชื่อค่ะผะไม่เชื่อหมอจะพูดอย่างงี้แม่ค่ะ เพราะว่าคือคือตามความเชื่อของเขาอะนะคะว่าว่าสิ่งที่งานทางวิทยาศาสตร์ในลักษณะอย่างนั้นเนี่ยเขาจะมั่นใจมากแต่ว่าเราเราใช้มาตลอดอะเรารู้เรารู้ดีที่สุดนะคะว่าสิ่งที่เพราะว่าเพราะว่าบีเคยไปไปรักษาใช่แบบมันไม่หายสักทีใช่แล้วบีเคยไปแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติบำบัดด้วยค่ะก็ยาสมุนไพรต่างๆก็ทดลองมาแล้วทีนี้พอมาเจอผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็เหมือนกับว่า ก็อีกสักอย่างหนึ่งจะเป็นอะไรไปในเมื่อเราได้ลองแพทย์ทางเลือกไปเยอะแยะแล้วนี่ก็อีกหนึ่งเรื่องสักว่าทางหนึ่งค่ะค่ะก็พอเริ่มเริ่มทดลองโดยโดยตัดยาที่เคยใช้ทุกอย่างในครั้งแรกปิดตัดทุกอย่างเลยค่ะหักดิบเลยวหักดิบเลยค่ะเพราะว่าอยากจะรู้คือคือมันเหมือนกับว่า คืออะไรก็แล้วแต่ที่ใครมาบอกเราแล้วดีขึ้นนะคะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพถึงแม้มันจะไม่หนักแต่มันเป็นก็เ,เหมือนคนไปรดน้ำมนคนไปเอาอมสมุนไพรามาบดกินนั่นแหละใช่เราก็จะรู้สึกว่าเราอยากจะทําให้ตัวเองดีขึ้น<ช><ช>ก็เลยใช้อ่าหยุดหมดเลยยาแก้ปวดยาแก้หอบผืดยาอะไรสารพัดทุกยอย่างหยุดหมดค่ะหยุดทั้งทวง ไม่ให้ใครรู้สิคะไม่ยอมบอกใครเลยก็อบอกดิทั้งคุณแน่นอนเลยก็ <K _> อแอบใช้อ่ะค่ะแอบใช้ไม่แอบใช้แล้วแอบหยุดด้วยใช่ไหม <K _> ใช่ค่ะก็คือเหมือนสั่งยาตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าหยุดยาดนะยังไบีใช้ไปประมาณจริงๆช่วงสองสัปดาห์แรกอะค่ะอาการปวดหัวเนี่ยอยู่ๆก็หายไปเลยแสดงว่าเริ่มต้นทดลองใช้แล้วก็ทดลองหยุด ค่ะในระยะเวลาสองสัปดาห์เนี่ยเข้าติดตามผลเห็นว่าอาการปวดหัวหายไปใช่ค่ะบีกิดเปนเท่าไหร่บีใช้วันละ 4, สี่แคปซูลเข้าสองดักเย็นสองใช่ค่ะอาการปวดหัวหายไปค่ะอาการปวดหัวหายไปแล้วก็พอผ่านไปประมาณสักพอเริ่มเข้าสัปดาห์ที่ทสามจนถึงจะครบเดือนนะคะไอ้อาการปวดข้อต่อค่ะมันรู้สึกมันลื่นขึ้นมันการเดินการอะไรของเราเริ่มสะดวกขึ้นนะคะ ก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะมันหายไปไหนตั้งข้อสงสัยนะเช่นในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะไม่มีเรื่องเครียดตั้งค่ะแต่ว่าคือที่ผ่านมาก็บางทีก็ไม่เครียดนะคะมันก็ปวดไงคะเพราะเราชินกับกับโรคดีนั้น้ี่เปวดไม่ใช่ว่าเขาเครียดเขาก็สุขสบายเขาดีในางเของีชีวิตประกาติแต่ว่าเดินเหินมันปวดใช่ค่ะใครข้อต่อเนี่ยจะไม่ได้ขยับขยืดอะไรมากหรือว่ามันกลับเข้าที่เหมือนเดิมแล้วมันดีขึ้น ไม่อะค่ะใช้ชีวิตปกติทุกอย่างตั้งแต่ก่อนปวดจนจนเดิมเมือนเดิมเหมืดิมค่ะค่ะสาสัปดาห์ผ่านไปสสัปดาห์เริ่มเริ่มรู้สึกว่าดีแต่ว่ามันก็ยังมีอาการอยู่บ้างลงเหลืออยู่บ้างประมาณกี่เดือนที่หนูเชื่อสนิจใจว่าอาหารเสริมตัวนี้ช่วยทําให้หนูมีภูมิทุ้มกันในการต่อสู้โรคไ้ายแกสำหรับบีเนี่ยสเดือนค่ะ,<ฮ>ะสเดือนค่อนข้างมั่นใจร้อซนนะคะเพราะว่า อย่างมีโรคหนึ่งก็คือ,ค,อ,ค,อคือโรคกระเพาะเนี่ยที่มันก็กวนใจเราตลอดอใช่ไหมคะ,ะกระเพาะไม่มีการเตือนอีกแล้วอะค่ะคือคือหลังจากทานอาหารปกติคือสามารถทานได้ปกติแล้วก็ไม่มีอาการปวดของโรคกระเพาะเราต้องเราก็หยุดยาแก้ปวดกระดูกหยุดทุก<ป>อย่างใช่ค่ะมันก็เลยเ,เรานอ,นอนหลับขึ้นเรารู้สึกว่าเราเวลาอากาศมันเปลี่ยนแปลง เราก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยอะค่ะแล้วพอดีขึ้นเนี่ยหนูก,กล้าบอกใครและย,ยังยว่าหนูได้หยุดยาโน,น้นแต่กินอาหารเสริมนี้บอกคนนอกบ้านก่อนค่ะคุณพ่อ <c oughs> คุณแม่หรือยัง <c oughs> บอกคนนอกบ้านก่อนนะคะ <c oughs> แล้วก็ตอนหลังก็คือมีอยู่วันหนึ่งไปเจอเอกสารอยู่ในลิ้นชักคุณพ่อเราก็เอ๊ะเ,เอกสารสีม่วง ก็เลยไปเปิดดูับคลายับคลับคลายับาอ้าวนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นี่ก็เลยไปถามคุณพ่อว่าคุณพ่อไปได้มาจากไหนซึ่งเราอ่ะเป็นคนไม่ได้เป็นคนเอาให้ใช่ไหมคะปรากฏว่าเป็นเป็นลูกของเพื่อนคุณพ่อที่อยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเป็นคุณหมอเหมือนกันเอามาให้คุณพ่อดูเพราะคุณพ่อเป็นคุณหมอแต่ว่าก็มีเบาหวานเพราะว่าอายุเยอะแล้วไงคะคุณพ่อก็ก็ก็เริ่มอ่านเราก็เลยอยากกนนั้นเลยก็เลยเริ่มค่อยๆที่จะบอกท่านนะคะแต่ว่า ก็เขาก็จะมีข้อโต้แย้งของเขามาเราก็ต้องค่อยๆให้คุณพ่อค่อยๆค่ะค่ะการรับยอมรับไหจะร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็บอกว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเพราะว่าคุณพ่อก็หัวโบราณแล้วก็คือคือเป็นหมอทหารนะคะเขาก็ค่อนข้างจะเชื่อมั่นในในในวิธีการในหลักสูตรต้อเรียนมาเพราะว่าจริงๆจะบอกว่าเรื่องของระบบภูมคุ้มกันนี่ยมันอาจจะเป็นศาสตร์ศาสตร์ในแขนงใหม่ๆที่ เพิ่งมีการศึกษากันไม่กี่ปีค่ะค่ะแล้วตอนนี้หนูกล้าใช้อย่างเปิดเผยอ่ะกล้าใช้อย่างเปิดเผยแล้วค่ะพอไม่ว่าแล้วนะไม่ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์วางเรียงหน้าเลยค่ะโชว์ให้เห็นโชว์ให้เห็นเลยค่ะหยุดหมดเลยหยุดหมดค่ะหยุดหมดหอบคือ หอมหืดก็หยุดค่ะเพียงแบบว่าแค่มีพกไว้เผื่อฉุกเฉินเผื่อฉุกเฉินค่ะก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนยังมีบ้างค่ะคืออย่างน้อยที่สุดยาพ่นก็ต้องพกติดกระเป๋าน่ใช่ถ้าเกิดว่ามันเกิดอาการอะไรที่มันฉุกเฉินขึ้นมาก็อาจจะจะเป็นต้องใช้ยาพ่นนะฮะค่ะเพาะหายไปหายไปค่ะเขาต่อกระดูกที่ปวดลืมไปแล้วอะค่ะตอนนี้ลืมไปแล้วจริงจริงจริงจรเป็นแคปแล้วหรอใช่ค่ะใช่คือค้นดีขึ้นมากค่ะ มากพอาสมควรเลยค่ะามนิดหนึ่งคุณพ่อหลังจากอ่านแล้วแล้วมีเบาหวานอยู่ด้วยค่ะแล้วบิมเนี่ยมีชนิดสําหรับคนที่เป็นเบาหวานด้วยค่ะคุณพ่อทานทานค่ะเลิกม่ใช่แล้วไดคืออยากยทดลองคืออยากทดลองไงคะว่าว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วดูได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นคุณพ่อไหมหลังจากที่ตัดคนแต่ก็กินแล้วเนี่ยก็มีคุยบ้างแต่ว่าจะไม่ค่อยคืคุณพ่อค่อนข้างดุอะค่ะก็ก็จะแบบว่า ไม่ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คอยตรวจเช็คว่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างพ่อก,ก็ดีก็ดีก็ลึกๆเขาพิสูจน์อยู่แต่บมอเนี่ยเขากลัวไซเอฟเซตอยู่แล้วเขาต้องกลัวจะเป็นค่อนข้างเคียงอะไรใช่ไหมค่ะ <c oughs> แต่ในใจเนี่ยก็ค <c oughs> งพยายามจะทดสอบเลยนะใช่แต่อาการอุูที่ดีขึ้นเนี่ยมันชัดเจนที่พ่อจะสังเกตเห็นไหมสังเกตเห็นค่ะเพราะว่าเราอยู่ๆก็คือยาที่เคยจะต้องสั่งมาเนี่ย <c oughs> คือบีหยุดใช้ไปเลยอะค่ะไม่ได้ไม่ได้ต้องขอเพิ่มทุกทีจะต้องขอเพิ่มแล้วหนูก็คงไม่ไปปวดปวดหัวปวดกระดูกอะไรที่พไดีเลยมั้งค่ะค่ะก็คือสดชื่นแล้วข้อวก็ดีขึ้นด้วยค่ะเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียไปกับค่ายากับสิ่งที่มาชดเชยตรงนี้คุ้มไหมคุ้มมากๆค่ะแล้วดูเคยถามพ่อไหมว่าเบาหวานพ่อดีขึ้น ถามค่ะลดลงก็ลดลงก็ลดลงแต่ก็คือแบบตามสไตล์นะคะที่จะแบบมาชื่นชมอะไรก็คือจะอาจจะยังคือไม่ใช่สไตล์่นค่ะค่ะแต่คือถือว่าใช้ถ้าถ้าใช้เนี่ยก็ถือว่าแบบว่าคือยอมเราใส่ปากก็ถือว่าใช้ได้แล้ใช่ใช่ใช่อันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนหนึ่งด้วยนะครับอาจารย์ว่าสิ่งที่เรากําลังจะนําเสนอเนี่ยมันไม่ใช่ยา มันไม่ใช่การที่จะไปรักษาที่ปลายเหตุแต่มันเป็นการปรับภูมิคุ้มกันตั้งแต่ต้นเหตุและอาหารนี่แหละที่จะบอกว่ารับประทานอาหารให้เป็นยา<ภ>นะครับไม่ใช่รับประทานยาให้เป็นอาหารนะแต่อย่างที่<ภ>บอกอ่ะยิ่งถ้าเรียนสูงยิ่งเชื่อยากอืมค่ะยิ่งถ้าเกิดเรียนสายวิชาแพทย์ด้วยแล้วก็โอ้โหคิดหนักแต่วันนี้ครอบครัวน,นี้ทลายกำแพงเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วค่ะ,ะคแล้ววันนี้เบีงก็บอกต่อกับเพื่อนๆคนที่รู้จักใช่ค่ะ บอกคนใกล้ตัวทุกคนที่มีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะก็คือพอเขาสังเกตจากตัวเราอยู่แล้วไงคะเออแล้วแล้วเสียงที่สะท้อนกลับมาคือทุกคนตอนแรกก็คือแปลกใจอะค่ะว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าเห็นเราจะใช้ชีวิตคือแต่ก่อนอะเป็นที่ปรึกษาว่าไปโรงพยาบาลไหนดีไปไปศูนย์การแพทย์ที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะรู้จักทุกที่ค่ะไปมาทุกที่ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้จักหมดนะคะแต่ตอนนี้พอเราบอกทุกคนก็ลอง กลับมาลองแบบเราบ้าง mm hmm. แล้วฟีดแบคค่อนข้างดีพอสมควรค่ะคือคือทุกคนก็จะแปลกใจว่ามันเป็นไปได้ยังไงหนูกล้าบอกกับคนผู้ชมตอนนี้ไหมว่าความเชื่อมั่นหนูเป็นยังไงเกี่ยวกับเป็นคันีตอนนี้ความเชื่อมั่นของบีเนี่ยมีเรียกว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ mm hmm. จะบอกว่าสองร้อยก็จะเวอร์ไปใช่ไหมคะ uh huh. แต่ว่า uh huh. แต่ว่า uh huh. จริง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 จริเชื่อมั่นมากเพราะว่าคือถ้าใครไม่เคยไม่เคยป่วย uh huh. กับโรคที่มันกวนใจอย,อย่างนี้ค่ะจะจะไม่รู้เลยว่า ว่าการที่ทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นเนี่ยมันมันยิ่งกว่าการถูกลางวัลที่หนึ่งด้วยซ้ำไปอะค่ะตัวอ,อย่างไม่ดีเนาะการที่เราไม่เจ็บไม่ป่วยนี่มันยิ่งกว่าถูกรังวนที่หนึ่งอรโรขยาประมาราพานะไม่มีโรคเนี่แหละเป็นลาบันประเสริฐแล้วล่ะครับและนี่ก็คือเรื่องราวที่เรามันทำถ่ายทอดให้กับผู้ชมนะครับก็ต้องพิจารณาด้วยตัวเองนะครับและสิ่งที่สำคัญเลยคงต้องมีส่นการขายตามวันนี้ของคุณทีนะค่ะ